บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ครับกลับมาในช่วงสุดท้ายของสุดยอดฟันธงนะครับผมรักโหราที่ดียังอยู่กับท่านนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผมแข็งแรงดีช่วงนี้ออกกำลังกายสัปดาห์ละ2 วัน ฝากประชาสัมพันธ์ครับไปยังบรรดาคณะศิษย์โหราศาสตร์ศิษย์หัตถศาสตร์ ที่เคยศึกษาวิชาโหราศาสตร์หัตถศาสตร์กับผมนะครับ จะจัดพิธีไหว้ครู คือไหว้ครูครอบครูโหรเท่านั้น แล้วก็จะทำบุญให้ครูคือทุกปีเนี่ยอาจารย์ทำบุญให้ครูอยู่แล้วแต่การครอบเนี่ย เนื่องจากเปิดสอนโหราศาสตร์ และมีศิษย์โหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องรีบรับสมัครศิษย์โหราศาสตร์ภาคพยากรณ์ที่เป็นศิษย์ ที่มีความรู้และจะมาเรียนเป็นศิษย์ หมายถึงว่ามาเรียนพยากรณ์ มันต้องผ่านวิธีการเข้าครอบครูเพราะว่า ครั้งนี้อาจจะเป็นการครอบครูครั้งสุดท้ายเพราะอาจารย์จะไม่ไหวแล้วนะคืออาจารย์มานั่งคิดว่าครูพระเดช อายุ60 70ก็ยังนั่งครอบครู นะครูสมบัติแก้วสุจริตอายุจะ80ยังต้องครอบครูมันโอ้โหแล้วนั่งครอบทีเป็นวันๆอาจารย์ว่าไม่ไหวอาจารย์นั่งแบบนั้นไม่ไหวเดี๋ยวไหล่มีปัญหา ดังนั้นจะครอบครูให้รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย เพราะฉะนั้นคณะศิษย์ทั้งหลายอาจารย์จะจัดพิธีครอบครู โดยใช้อาคารสุริยเทพ ที่มหาวิทยาลัยรังสิต คือที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเจ้าของท่านก็คือดร.อุทิศ นะดร.อาทิตย์ป่ะ ดร.อาทิตย์ นะดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ ดร.อาทิตย์ท่านเลยสร้างเทพประจำ มหาวิทยาลัยเป็นพระอาทิตย์ทรงราชรถโอ้สวยงาม และอาทิตย์เป็นมิตรกับครูก็เลยใช้อาคารสุริยเทพของมหาวิทยาลัยรังสิตที่มีดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เป็นเจ้าของนะ ก็ไปใช้สถานที่ที่นั่น ก็ที่สำคัญคือ ที่นั่งสวยงามนะ เป็นที่นั่งเหมือนโรงหนังเลย เวทีก็สวยงาม อาจารย์จะต้องให้ครูสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะนัดครูกรมศิลป์มาปรึกษาเรื่อง การจัดโรงพิธี เพราะว่าจะเป็นการครอบครูที่ตัดครูโขน ครูละครออกไป เราครอบเฉพาะครูโขน ครูโหนเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญคณะศิษย์ นะที่เคยเรียนกับอาจารย์มารับการครอบครูไม่รับประชาชนทั่วไปนะครับ ใครที่เป็นศิษย์จะติดต่อร่วมครอบครูก็มีค่าใช้จ่ายในการจัดพิธีต่างๆเนี่ย999 บาทนะฮะ เท่านั้นนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เพราะจะมีพิธีครอบครัวในวันที่14กันยายนนี้ วันที่14กันยายนนี้ ก็ติดต่อกันมาได้อาจารย์ให้สิทธิ์รุ่นหลักเขาสมัครก่อนแล้วก็สิทธิ์รุ่นที่ผ่านมาสิทธิ์อื่นที่ยังไม่ทราบก็ได้ทราบเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยโพสต์ใน Facebook นะครับ เพราะนั้นการไหว้ครูทำบุญให้ครูใหญ่ก็คือบรมครูโหรทั้งหมด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดที่ล่วงลับไปแล้ว จะนิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็จะครอบครู ก็ติดต่อมาได้นะครับ เอาละครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศี มังกรราศีกุมและราศีมีนนะครับ ท่านที่เกิดในราศีอื่นๆก็ไปดูย้อนหลังเอานะครับ เรา ได้ไลฟ์สดแล้วก็อัพขึ้นไปให้หมดแล้วนะ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรราศีกุมราศีมีนอะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ไป จะแยกไปเป็นราศีไปแยกไปเป็นแต่ละราศีศิษย์ที่ศึกษาโหราศาสตร์ก็ให้ดูวิธี ท่วงทำนองในการพยากรณ์อาจารย์จะพูดให้ฟังนะ โหราศาสตร์ไม่ใช่เป็นมีคุณูปการกับอาจารย์ ในฐานะที่ได้ใช้เป็นวิชาชีพเท่านั้น แต่การที่อาจารย์ได้มีคำพยากรณ์จากครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นครูโหรจรัญพิกุลโหรสี่แผ่นดิน หรือจะเป็นอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริและครูโหรต่างๆท่านเคยดูดวงให้อาจารย์ตั้งแต่อาจารย์ยังไม่ได้มีชื่อเสียง และอาจารย์ยังไม่ได้เริ่มเป็นหมอดูเลย ท่านบอกว่าคุณลักษณ์ดวงคุณวันหนึ่งจะมีชื่อเสียงโด่งดัง จะไปอยู่ในจอทีวีและหนังสือพิมพ์ คุณจะมีฐานะมั่นคงเพราะการมีชื่อเสียงในวงการโหร ท่านทายแบบนี้ มันเลยเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่ต้องบอกเลยว่าต้องทำอย่างไร ทำแบบไหน เมื่อไหร่ไม่ต้องเลย แค่คำหนึ่งคำ ประโยคหนึ่งประโยคมันก็เปลี่ยนชีวิตของอาจารย์ได้แล้วให้อาจารย์มีพลังใจที่จะค้นคว้าศึกษาเอาจริงมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็มาวันนี้ เพราะฉะนั้นแต่อาจารย์นั้นเล่าให้ข้อมูลกับคุณละเอียดยิบลึกถึงรายเดือนจังหวะนั้นจังหวะนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ละเอียดยิบมากกว่าที่อาจารย์เคยทายและเป็นคำเปลี่ยนชีวิตของอาจารย์เพราะฉะนั้นพวกคุณมันโอ้โหถ้าทำไม่ได้ก็หน่อมแนม โคตรหน่อมแนมเลย จริงไหม ในเมื่อคนที่ชื่อลักษณ์โหราธิบดีมาวันนี้เปลี่ยนชีวิตจากเด็กบ้านนอก ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร ส่งตัวเองเรียนเป็นหมอดูกระจอกง่อย แต่เพราะคำหนึ่งคำที่มีความหมายเลยให้รักษาตัว ดูแลตัวเองไม่ให้มีความชั่วหยาบเพื่อเป็นมลทินกับตน ยามเมื่อวันหนึ่งถึงโด่งดังแล้วเนี่ย จะมาเป็นปัญหาให้เกิดขึ้นกับตน อาจารย์มาด้วยวิธีแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย หวังว่าสิ่งที่เป็นคำพยากรณ์เนี่ยจะไปเป็นความหวังไปเป็นแนวทางเป็นกำลังใจให้กับท่านในยามนี้ ยามนี้มีแต่เรื่องบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้สารพัดสารพันในข้อมูลข่าวสาร ที่รู้สึกมันมีแต่เรื่องสลดหดหู่ นะหมดแรงหมดกำลังทั้งนั้นเลย นะครับแล้วถ้าอยาก จะได้เป็นข้อมูลอันวิเศษไว้เป็น ยา ไว้ปรุงใจให้ตนเองมีกำลังใจก็ช่วยกันกดถูกใจแล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับ อาจารย์ก็ตั้งใจทำหน้าที่นี้เพื่อประโยชน์กับทุกๆคนเอาละครับ ท่านที่เกิดลัคนาราศี มังกร ลัคนาราศีมังกรดวงชะตาในเดือนกันยายน จะมีจังหวะที่พลิกเปลี่ยนชีวิต ให้มีโอกาสได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงเป็นความสุขความสำเร็จ แม้จะมีความหนักแต่มีความหวังได้ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีฟันธง เอาละครับคนเกิดราศีมังกรจะได้ชื่นใจ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ชาวราศีมังกร เราต้องลงลึกเลยนะ คนเกิดลัคนาราศีมังกรเห็นไหมดูตามรูปลอลิงอากาศแปลว่าลัคนา แล้วคำว่ามังกรเห็นไหม หลังคำว่ามังกรเลขอะไรเลข7เลข7ดาวอะไรอาทิตย์1จันทร์2อังคาร3พุธ4พฤหัส5ศุกร์6 7เสาร์ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวดาวเสาร์เป็นดาวที่โคจรไกลจากระบบสุริยะจักรวาลคือพระอาทิตย์อาทิตย์พุธศุกร์โลกของเราพระจันทร์โคจรรอบโลกอังคารพฤหัสบดีเสาร์ถูกต้องไหมไกลจากดวงอาทิตย์มากเวลาวงโคจรอ่ะพระพุธพระศุกร์โคจรใกล้หมุนฟึดฟึดฟึดรอบพระอาทิตย์แต่พอพระเสาร์อยู่ไกลหมุนโอ้โหหมุนหมุนรอบใหญ่ใช่ไหมรอบจักรราศีใช้เวลา30 ปี จึงเป็นดาวเก่าดาวแก่ดาวเก๋า โบราณ คุณมังกรเป็นกันไหมเป็นคนเก่าคนแก่คนเก๋าคนหน้าเก่าคนหน้าแก่คนโบราณ คนมีอัตตาตัวตนในความเป็นตน นึกถึงท่านสมัครสุนทรเวชนึกถึงท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นไหมคนโบราณมังกร นึกถึงพี่แอดสมบัติเมธานีเป็นไงมังกร เก่า เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเกิดมาสมัยใหม่แต่คุณก็หน้าแก่เกินวัยหรือหน้าออกเก่า นะ คุณจะไปใช้รีจูรันหรือคุณจะไปทำอะไร baby face หรือสารพัดหน้าคุณก็ดูโบราณอยู่ดี <laughs> อย่างนี้นะพวกคุณมันเป็นไอ้พวกแก่ <laughs> แก่ <laughs> นะคุณยอมรับไปเหอะนะ อ้าวคุณตอบมาที่เป็นกันไหมไหนท่านที่รับชมอยู่ใน YouTube นะตอบกันหน่อย นะ อยู่ใน Facebook ไหนดูหน่อยสิ เพราะฉะนั้นเวลาใครด่าเราอ่ะนะไอ้แก่คุณเคยถูกด่าไหมไอ้แก่เงี้ยนะ เวลาใครด่าเราอ่ะ เรารู้สึกไง นะ เวลาใครด่าเราไอ้แก่ นะคุณตอบสิ ใครด่าคุณไอ้แก่คุณรู้สึกไง นะ เดี๋ยว เวลาใครด่าเราไอ้แก่ เวลาใครด่าอาจารย์ไอ้แก่ อาจารย์ก็บอกว่า แต่ก่อนเนี่ยอาจารย์ก็โกรธ แต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็บอกว่าหนึ่งคนอายุเท่าอาจารย์เนี่ยคือ55เนี่ย จะเต็มเนี่ย55มัน หนุ่มเท่าอาจารย์ไหม ที่เองอายุเท่าข้า นะเองหนุ่มเท่าข้าไหม นะ ข้อสอง แข็งแรงเท่าข้าไหมอาจารย์อายุ55จะเต็มในไม่กี่วันเนี่ย แต่ไปวัดมวลกายจากการออกกำลังกายไปวัดมวลกายไปวัดความแข็งแรงของร่างกายเขามีเทคโนโลยีวัดนะ อายุอาจารย์เพิ่ง49เอง คือร่างกายมันแข็งแรงก็อายุน้อยนะ คุณได้เท่าอาจารย์ไหม สอง แล้วถ้าเองเป็นเด็กเองมาด่าข้าไอ้แก่สักวันมึงก็แก่ และจากวันนั้นมาจนมึงแก่มึงจะอยู่ถึงแก่ไหม <laughs> ที่ปากเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นใครมาด่าเราไอ้แก่ไม่ต้องไปโกรธเลยนะสักวันมึงก็แก่ นะ นี่ อาจารย์ไม่ได้บูลลี่คุณนะอาจารย์ดูตามหลักวิชา แล้วถ้าเกิดมันเป็นจริงแสดงว่า มันจะมีเรื่องดีๆตามมา ไม่ต้องกลัวหรอก มันมีคุณวิเศษ แก่นะวิเศษนักเรื่องรักตามตำราขอรักสมัครใจ งานมีมากมายจงเมตตาใครประนามหยาบช้าคนแก่ไม่เสียท่าใคร <laughs> แปลงเพลงเองเว้ยนะไม่ต้องกลัวหรอกเราแก่ประสบการณ์แก่ความรู้แก่ตบะบารมีจะไปกลัวอะไรคุณที่เกิดลัคนาราศีมังกร ในเวลานี้คุณต้องดูก่อนดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์ และที่ผ่านมาเนี่ยคุณโดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะดาวเสาร์ยกเข้าราศีมีนในเรือนพฤหัสมันก็มีเหตุให้ป่วยให้เจ็บให้สูญเสียบ้างได้ครึ่งเสียครึ่งไม่พอดีแต่ตอนนี้ ดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่21สิงหาย้อนกลับมาเจอราหูย้อนถอยกลับมาและเจอราหูที่ผ่านมาดาวประจำตัวคุณพักองศามาเนี่ย ตั้งแต่ประมาณสักเดือนมิถุนามาเนี่ยคุณเซ็งเบื่อล้าเหนื่อยเดียวดายใช่ไหมแต่21สิงหานี่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยดาวประจำตัวคุณมาเจอจ้าเอกราหูเพื่อนเก่า ไปจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์ปี69เลยนะจ๊ะ แปลว่าคุณจะต้องมีโอกาสมีมงคลมีจังหวะมีช่องทางมีรู้สึกมีสิ่งดีๆเข้ามานะ ให้คุณนั้นได้ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี และอาจารย์ดูอย่างหนึ่งว่าอาจารย์ดูแล้วรอจังหวะเวลานะ คุณรู้สึกไหม ว่าตั้งแต่พฤษภาหลังสงกรานต์มาเนี่ย คุณจะทำอะไร มันติดขัดมันไม่ง่ายขัดกับเจ้านายขัดกับกฎระเบียบมีปัญหาถูกตั้งแง่ ถูกอคติ นะสารพัดสารพันเป็นไหม แต่เป็นให้มันเป็นไปเพราะพฤหัสจรเป็นอริ พฤหัสจรเป็นอริเห็นไหม มันไม่ลงตัวแต่พอหลังจากวันที่2ตุลาคมที่จะถึงนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเล็งชะตาไปถึงกันที่22เดือนธันวาคมเลยนะ เป็นจังหวะที่1แล้วยังมีอีก2จังหวะโคตรดีสิครับ มันแปลว่าอะไร จังหวะที่หวังและรอคอยจะเป็นไปได้ จังหวะที่หวังและรอคอยจะเป็นไปได้ จึงไม่ได้แปลว่าลมๆแรงๆจึงไม่ได้แปลว่า เหี่ยวแห้งตาย คารังมันแปลว่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ชุ่มชื่นสำเร็จราบรื่นมันเห็นได้ว่าไม่ไกล แต่เอาอย่างนี้แล้วก่อนแล้วกันว่าก่อนจะถึงตุลาคมว่าไอเดือน กันยาเนี่ยดาวเสาร์เจอราหูแล้วคู่มิตรใหญ่ มันก็เข้าเกณฑ์กับโชคไปแล้วครึ่งหนึ่งภิควณะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้องพระเสาราหรือพระราหูจรต้องพระเสารีได้หมด ดีครับ แต่เดี๋ยวหลังวันที่2ตุลาซึ่งแปลว่าไม่ต้องรอกระแสพฤหัสบดีเข้าเล็งชะตา ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายนนี้แล้ว เจ้านายที่เป็นปัญหากับเราก็ไป คนขัดกับเราก็มีอันเป็นไปมีเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนฟันธง ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเล็งชะตาเป็นราชาโชคแต่เป็นพิธิบาทตามเกณฑ์โหราศาสตร์กล่าวไว้ นะระวิภุมมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับทิวาเป็น8ศุกร์7ศุกร์คือ6ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์มันร้อนอกร้อนใจไม่สบายใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันที่16กันยายนศุกร์ก็ไปมรณะแล้วมันจึงเปลี่ยนแปลงแปลว่าคนเกิดลัคนาราศีมังกรงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆทั้งเปลี่ยนเลยหรือเปลี่ยนรูปแบบหรือเปลี่ยนบทบาทหรือเปลี่ยนเจ้านายประมาณ 90% ฟันธง มันเปลี่ยนแปลงมันต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มันมีมุมของการเปลี่ยนแปลง ให้สบายใจได้ นะ สำหรับชาวราศีมังกรเรื่องการเงินเสาราหูจรในเรือนการเงิน แปลว่าจากนี้ไปจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์ปี69คุณเสี่ยงโชคไปตลอดเลยทุกงวด78 87 78 87 78 87 78 87เงี้ย มันต้องถูกสักงวดแน่ๆเพราะดาวคู่นี้มารอยเด่นอยู่ในเรือนการเงิน พระราหูข้าเจ้าข้าจงฟังข้าข้าบูชาศรัทธาท่านท่านโคจรมาเจอกับดาว เสาร์ ในขณะนี้นั้นจงอวยชัยให้เกิดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยเถิด อาจารย์ขาให้2ไม่ดีเลยค่ะ ให้แค่2คือ7และ8ให้อีกสักตัวได้ไหมคะ781หรือ786ก็ได้นะ เอาละนะครับต่อมา คุณต้องมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนแน่ๆก่อนวันที่22 ธันวาปี 69ลองดูกันไม่ใช่ก่อน22พฤศจิกายนปี 69เพราะราหูจรเข้าเรือนการเงินเป็นเกษตร แปลว่าของตน เกษตรมาจากสักกะหรือสกังแปลว่าของตน และตอนนี้คุณมีราหูจรเข้ามาเรือนการเงินในรอบ18ปี เป็นของตนคือของคุณ คุณต้องมีโอกาส เพราะฉะนั้นอาจารย์รู้เลยว่าคนเกิดราศีมังกรไหนใครราศีมังกรหวังรวยกำลังวางแผนทำโครงการงานเพื่อไปสู่ความรวยไหนใครมีตอบมา อาจารย์มั่นใจได้ว่าคุณมีเกณฑ์รวยและได้เงินก้อนใหญ่มากที่สุดรอบหนึ่งในชีวิตในรอบ18ปีนับตั้งแต่วันที่5พฤษภาปี68ไปถึงวันที่22พฤศจิกายนปี69ฟันธง ขอให้มีความสุข คุณต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอาจารย์เชื่อมั่นได้ว่า และดูได้ชัดว่า ในวันที่11กันยายนพุธจะเสริฐเข้าเรือนสุภะ คุณว่าสุภะแปลว่าอะไร?